อีกหนึ่งเรื่องราวข่าวสารนะคุณผู้ชมคะทางด้านของท่านนายกรัฐมนตรีนะคะท่านก็ชี้แจงว่ายุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปีค่ะก็ยาวเกินไปต้องมีการปรับแก้ไขไปตามสถานการณ์นะคะว่าสถานการณ์แต่ละสถานการณ์นั้นปัจจุบันนั้นประเทศชาติต้องเจอกับสถานการณ์อะไรอย่างไรแผนระยะยาวเป็นกรอบระยะยาวค่ะส่วนแผนที่ต้องดำเนินการและพิจารณานั้นให้ดูแล้วแต่สถานการณ์ค่ะ ในวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมานะคะ นายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรี ท่านเป็นประธานในการประชุมคณะกรรมการยุทธศาสตร์ชาติครั้งที่ สอง ทับ สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยท่านเศรษฐาทวีสินท่านนายกรัฐมนตรีท่านเปิดเผยว่าการมียุทธศาสตร์ในการทำงานนั้นเป็นเรื่องที่ดี แต่เป็นการยากหากว่าจะวางกรอบเอาไว้ ยี่สิบ ปี แค่ ห้า ปีก็ยังทำกันได้ยากนะคะโลกปัจจุบันนั้นเปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็วแล้วก็เร็วขึ้นเรื่อยๆจากเทคโนโลยีที่ทันสมัยแล้วก็ก่อนหน้านี้เนี่ยไม่มีเทคโนโลยีหรือแม้กระทั่งพลังงานสะอาดในรูปแบบใหม่ๆปัจจุบันเราเดินทางไปต่างประเทศเรื่องเหล่านี้ก็เป็นประเด็นที่ถูกหยิบมาพูดคุยกันซึ่งนำไปสู่จุดเริ่มต้นของสงครามแห่งความสามารถทุกประเทศนั้นก็จะแย่งกันเอาผู้ที่มีความสามารถมาไว้ที่ผ่านมา สามถึงสี่ ปีนี้ก็มีประเด็นเกี่ยวกับภูมิขออภัยค่ะภูมิรัฐศาสตร์นะคะของสหรัฐอเมริกาแล้วก็จีนค่ะรุนแรงเช่นเดียวกัน
เพราะฉะนั้นครับก็จะต้องคอยปรับยุทธศาสตร์ให้เหมาะสมกับสถานการณ์ขณะนั้นนะฮะแผนยุทธศาสตร์ต้องมีความคล่องนะครับมีความคล่องตัวมีความยืดหยุ่นไม่ปิดกั้นอนาคตและการพัฒนาของประเทศจากความคิดคนรุ่นเก่าทั้งนี้ครับยุทธศาสตร์ชาติยังไม่ได้ถูกบล็อกไว้ตายตัวนะครับยังมีพื้นที่ให้สามารถปรับเปลี่ยนได้